เขาบอกหมดรักนะครับไม่ได้รักแบบคนรักแล้วนะครับ ทำยังไงดีคะ คุณต้องเข้าใจงี้ครับหนึ่งครับ ความรักเนี่ยมันแปรผันตรงไปตามความอยากการที่คนคนหนึ่งไม่มีความอยากในตัวของคุณแล้วหมายความว่าคุณไม่ได้กระตุ้นความอยาก ปัญหามันอยู่งี้ครับเราไม่ได้ กระตุ้นความอยากครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉาอยากมีเรื่องบนเตียงสมองมนุษย์มันเต็มไปด้วยความอยาก แล้วคนว่าเนี่ยคนจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก คำพูดนี้มันใช้ได้เฉพาะช่วงแรกในความสัมพันธ์เท่านั้นแหละครับ ความรักแปรผันตรงตามความอยาก ถ้าคุณไม่กระตุ้นความอยาก คนก็ไม่สนใจคุณครับ มันเปรียบเสมือนคุณทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งให้คนเข้ามาดู ช่วงแรกใช่ครับคนเข้ามาดูเพราะคุณตั้งชื่ออาจจะโดน แต่คนจะดูจนจบหรือไม่มันเกิดจากเนื้อเรื่องที่คุณสรรสร้างครับ มันเหมือนกันครับนะคนเข้ามาช่วงแรกทุกคนมีโอกาสที่มีใครคนใดคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตของเราครั้งแรกได้เสมอครับแต่คนคนนั้นจะปักหลักอยู่ในชีวิตของเราตลอดทั้งความสัมพันธ์หรือไม่มันขึ้นอยู่กับการที่คุณปฏิสัมพันธ์ ขึ้นอยู่กับการกระตุ้นความอยาก การกระตุ้นความอยาก นะครับคือการกระตุ้นสารโดปามีนครับ งานวิจัยบอกว่า ความรักไม่ต่างจากการเสพโคเคน นะครับอันนี้มาจากเว็บไซต์ Psychology Today นะ คือการทำให้เสพติด แต่การทำให้เสพติดคือการกระตุ้นไปที่เคมีตัวนี้ให้มันหลั่งออกมาให้ได้เยอะที่สุด ใครกระตุ้นเก่งกว่าคนนั้นก็ชนะใจครับท้ายที่สุดแล้วไม่ได้วัดที่โชคชะตาวาสนาดวงแต่ขึ้นอยู่กับการกระตุ้นครับ สองครับความรักคือการขายไอเดียครับ ให้คนเนี่ยเกิดความเชื่อครับว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราเนี่ยมันจะมีความสุข คุณต้องโคตรเป็นนักขายไอเดียให้กับความคิดของคนถ้าคุณขายไอเดียไม่ได้คนก็ไม่เลือกคุณ วันนี้คนคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยไม่ได้รักคุณแบบแฟนแล้วเพราะอะไรครับคุณไม่เคยขายไอเดียครับให้คนเชื่อว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณแล้วเขาจะมีความสุขครูคมจะลงสมัครเป็นผู้แทนเนี่ยอ้าวพี่น้องผมเนี่ยจะลงสมัครเป็นผู้แทนครับเบอร์2ถ้าเลือกครูคมเนี่ยรับรองถนนเส้นเนี้ยที่ตัดหน้าบ้านของพี่น้องเนี่ยเส้นเหลืองเนี่ยเลี่ยมทองเห็นไหมครับมันต้องมีอะไรครับมันต้องมีการขายฝันบางอย่าง คุณอาจจะพูดเป็นนโยบายหรือแต่มันคือการขายฝันอะไรบางอย่างให้คนเชื่อว่าถ้าเขาทำ A และจะได้ผลลัพธ์ B ถ้าเขาทำ X และจะได้ผลลัพธ์ Y มันคือการทำให้เกิดความเชื่อครับ ว่าจะมีความสุข อะไรบางอย่างถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคุณ แต่ที่คนไม่อยู่ในความสัมพันธ์เพราะคนมันคิดว่าไม่เห็นความสุขที่จะอยู่กันในหลังจากนี้ คนมันไม่เชื่อครับ เมื่อไม่เชื่อความต้องการคุณก็ลดน้อยลง ความสุขที่อยู่ใกล้คุณก็ลดน้อยลงคือมันหาเรื่องเข้ามาติติงนู่นนี่นั่นต่างๆทั้งหมดเพื่ออะไรครับเพื่อต้องการผลักคุณออกไปจากชีวิต ความรักมันคือการขายไอเดียให้คนเชื่อครับ ว่าอยู่กับคุณแล้วมันจะมีความสุขแต่นี่คนมันไม่เชื่อครับว่าอยู่กับคุณแล้วมีความสุข เขาเลยเดินออกจากชีวิตของคุณครับ3ครับความรักคือการกระตุ้น ให้คนเนี่ยเกิดความคิด ต่อเรา3อย่างครับ จริงๆเรื่องนี้อยู่ในคอร์สสั่งรักครับ สั่งรักมีนักเรียนเรียนมากกว่า 5,000 ชีวิตที่คุณเห็นรีวิวเยอะที่สุดเพราะผลลัพธ์จากสั่งรัก การกระตุ้นให้คนเกิดความคิดกับคุณ3อย่างนี้1ครับทำให้คนเกิดความชอบครับ2ครับทำให้คนเกิดความเชื่อครับว่าอยู่กับคุณแล้วมันจะ happy ครับ3ครับทำให้คนเกิดความเชื่องครับ เชื่อฟังคุณทุกอย่างครับ ทุกข้อที่คุณพูดเนี่ย คือเขาจะต้องโฟกัสครับคุณต้องทำให้คนเกิดความคิดที่มีต่อคุณ3อย่างนี้ครับสิ่งนี้เราเรียกว่าการยิง trust ครับการยิง trust หมายความว่ามันคือการทำดีกับอีกฝ่าย บางอย่างแล้วทำให้อีกฝ่ายเสพติดและทำให้เขารู้สึกว่าไม่เคยมีใครทำดีกับเขาแบบนี้เลยไม่เคยมีใครทำให้เขารู้สึกพิเศษแบบนี้เลยมันเลยทำให้เวลาคุณไม่อยู่ในชีวิตของเขาเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่าชีวิตมันมีความขาดหายนั่นคืออะไรครับนั่นคือการให้ของขวัญบางอย่างครับ นั่นคือคำชม บางอย่างครับ นั่นคือการ mirror เขาบางอย่างนะ mirror คือการทำท่าทางเลียนแบบนะครับให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับเวลาเขากอดอกคุณก็ค่อยๆกอดอก เวลาคุยกับเขานะครับเวลาที่เขา นั่งแบบนี้คุณก็ค่อยๆ แบบนี้นะครับแต่ค่อยๆ mirror นะคือทำตัวเหมือนกระจกครับสิ่งนี้จะทำให้คนรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันครับ สมองมนุษย์เนี่ย มันมีอยู่ด้วยกัน3ส่วน ส่วนที่ใช้ในการหลงรักคุณพออกพอใจคุณมันมาจากสมอง reptilian brain นะครับมาจากสมองคิดเร็วครับคิดเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับ โง่ครับ มันมาจากสมองส่วนที่โง่ที่สุดถ้าคุณเอาชนะสมองส่วนนี้ไม่ได้คุณก็ไม่ต้องคาดหวังว่าจะมีความรักในชีวิตนี้เลยครับนะเพราะแค่สมองส่วนที่โง่ที่สุดคุณยังชนะมันไม่ได้ครับ จงจำไว้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ความรักมันแปรผันตรงไปตามความอยาก คุณจะต้องกระตุ้นความอยากส่วนนี้ครับ แล้วคุณจึงจะกลับมาชนะครับ เรื่องนี้จะต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับ นะครับ